บ้านห้วยไคร้
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนบ้านห้วยไคร้นะครับ เป็นโรงเรียนที่ผมเรียนตั้งแต่อยู่ชั้นมัธยมจนถึงมัธยมมัธยมสามนะครับ ตอนนี้ผ่านมา ยี่สิบ ปีแล้ว ยี่สิบห้า ปีนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูว่าโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ มีอะไรที่แตกต่างจากตอนที่สมัยผมเรียนบ้างนะครับ ตอนนี้เป็นรุ่นลูกแล้วครับนี่รุ่นลูกผม อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมไป ยกมือหน่อย วันนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ จะมีการแข่งขันกีฬานะครับ ของเยาวชนบ้านเรานะครับ ตรงขวามือนะครับ ขี่เข้าไปก่อนนะครับ ใช่แล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นการกำลังเอ่อสร้างอาคารเรียนนะครับ ของนั่นเป็นของมัธยม
เขาสร้างยังไม่เสร็จครับ
ใช่ใช่สร้างยังไม่เสร็จ เราดูบรรยากาศไปรอบๆก่อนเลย ค่อยๆไปค่อยๆไป นี่ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะครับ สวยงามทีเดียว นี่ครับอาคารที่ผมเรียนอยู่สมัยมัธยมตรงนี้เลยครับนี่นี่นี่ โหแดดมันส่องครับ เป็นประวัติศาสตร์เลยครับ สร้างเจ้าเสือร้ายขึ้นมา นี่ครับผมมสามทับหนึ่งสามทับสองครับ โอ้โห คิดถึงนะครับคิดถึง ตอนนี้เป็นรุ่นลูกแล้ว ครับ มาเลย
ไม่ โอเค
นี่โรงเรียนบ้านห้วยไคร้ ตอนนี้ข้างหลังผมจะเป็นการแข่งขันกีฬานะครับ ของเยาวชนนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับแข่งขันครับ มีแต่เยาวชนของเรามากมายนะครับ น่าสนุกทีเดียวครับผมแต่ผมแก่แล้วนะครับเล่นไม่ได้แล้วไปดูบรรยากาศกันนะครับผม ก็เรียบร้อยครับสำหรับ คลิปเที่ยวโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ครับผม ก็ได้บรรยากาศเก่าๆเราขึ้นมานะครับทำให้นึกถึงสมัยตอนเรียนอยู่นะครับผม คิดถึงมากครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ